พระเจ้าพระบิดาเราขอบคุณสำหรับพระคำมาถึงเราพระสัญญามาถึงเราเรียนรู้ให้เราเรียนรู้ทางที่จะรับพรให้เราเข้าใจถึงพระเจ้าผู้เป็นเจ้าของให้เราที่จะมองพระองค์ ในฐานะพระองค์เป็นพระเจ้าที่สร้างทุกสิ่งเป็นเจ้าของทุกสิ่งเพื่อเราเองนั้น จะไม่ทำสิ่งใดๆนอกเหนือจากแผนการให้พี่น้องได้ จับมือกัน ขอพระเจ้าทรงโปรด ให้เราเป็น กายเดียวกันในพระคริสต์ พระองค์เป็นศีรษะ เราเป็นพระกายของพระองค์ ที่เราจะถวายชีวิตของเราเป็นหนึ่งเดียวกัน เราจะถวายชีวิตของเรา เหมือนที่พระองค์ประทานชีวิตของพระองค์ให้เรา ขอพระเจ้าทรงโปรด ให้เรานั้นเป็นหนึ่งเดียวกัน เพื่อพระนามของพระองค์ จะได้ เป็นที่ยกย่องถ้าเรารักซึ่งกันและกันคนทั้งโลกจะรู้ว่าเราเป็นสาวกของพระองค์ ข้าพระองค์ทั้งหลายอยู่ที่นี่ ข้าพระองค์รู้ว่าพระองค์นั้น ทรงเลือกข้าพระองค์ทุกคน เพื่อจะทำกิจอันยิ่งใหญ่ ข้าพระองค์ ขอพระพักตร์ของพระองค์ทอแสงมาเหนือพี่น้อง ขอความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ขอพระพรจากฟ้าเบื้องบนลงมาถึงเรา เทพรอย่างอัศจรรย์มาถึงเรา โดยเฉพาะ การเงิน คริสเตียนกับการเงิน เราจะไม่ยากจนอีกต่อไป เงินก็เป็นของพระองค์ทองคำก็เป็นของพระองค์ อาชีพการงานอยู่ในพระองค์ วันนี้พระองค์เจ้าค่ะเราจะไม่พูดคำว่าเงินทองหายาก เราจะไม่พูดว่าเงินทองหายากเพราะเงินเป็นของพระองค์ทองคำเป็นของพระองค์พระองค์จะเทพรมาเหนือโลกของพระองค์สิ่งจำเป็นที่จะมาถึงพวกเรา อะไรก็ตามสิ่งที่พระเจ้าสร้างโลกแล้วให้กับเราวันนี้โลกของพระองค์อยู่ที่นี่ขอพระเจ้าเทพรลงมาเหนือข้าพระองค์ เทพรลงมาเหนือข้าพระองค์ไม่ใช่เฉพาะเงินทองสิ่งจำเป็นทั้งหมดที่พระองค์จะประทานให้วันนี้ขอประทานให้ลูกของพระองค์ขอประกาศว่าลูกของพระองค์ในห้องนี้ที่เราทั้งหลายเชื่อว่าพระสัญญาทางอับราฮัมมาถึงเราด้วยเราจะรับพรมากมายเราจะรับพรมากมายฟ้าสวรรค์จะเปิดออกธุรกิจการงานพี่น้องจะไม่เหมือนเดิมขอเทพรลงมาเหนืออาชีพเหนือการงานเราจะไม่ยากจนอีกต่อไปพระองค์เอาความยากจนไปจากเราแล้วเอาคำแช่งสาปไปจากเราแล้วขอฟ้าสวรรค์เปิดออกขอฟ้าสวรรค์เปิดออก ขอประตูหน้าต่างเปิดออกเทพรมาเหนือข้าพระองค์ใครเป็นหนี้เป็นสินขอพระเจ้าทรงเมตตาใครที่หาเงินด้วยความยากลำบากขอพระเจ้าให้เขามีเงินเข้ามาอย่างง่ายๆฮาเลลูยา พระเจ้า ลูกเชื่อ เหมือนที่พระเจ้าบอกกับเปโตรว่าไปจับปลา ที่จะเสียภาษีเมื่อเปโตรไปจับปลาเขาเปิดปากปลาก็สามารถเห็นเงินที่นั่นด้วย พระเจ้า อาชีพต่างๆที่ลูกของพระองค์ออกไป พระองค์จะให้เขามีพรด้านการเงินที่จะสามารถมาเลี้ยงชีพได้ มามีค่าใช้จ่ายเรื่องค่ารถค่าน้ำมันค่าทุกอย่าง พระเจ้าลูกของพระองค์จะมีเงินมาใช้จ่ายฮาเลลูยา เราไม่ได้รักเงินแต่เงินจำเป็นในชีวิตของเรา เราไม่ได้รักเงินแต่เงินจำเป็นในชีวิตของเรา เพราะเงินเป็นตัวแลกเปลี่ยน อินเทอร์เน็ตเราก็ใช้เงิน น้ำมันเราก็ใช้เงิน ผ่อนบ้านผ่อนรถเราก็ใช้เงินขยับตัวไปที่ไหนก็ใช้เงินพระบิดา ขอพระเจ้าทรงส่งความจำเป็นเงินทองมาให้ลูกที่จะแลกเปลี่ยนเพื่อเราจะไม่ได้อยู่ยากจนอีกต่อไปเธอจะไม่ยากเข็ญอีกต่อไป ในห้องนี้ทุกคนถ้าเขาเชื่อหลักการของพระเจ้าปฏิบัติตามหลักการตั้งแต่นี้ไป จะไม่มีรูรั่วอีกเลย ศัตรูจะไม่มากัดกินเงินของเขาอีกต่อไป แต่เราจะบอกกับหน้าต่างทุกหน้าต่างว่าจงเปิดออก หน้าต่างพระพรทุกหน้าต่างเปิดออก วันนี้พี่น้องเดินไปที่ไหนก็แล้วแต่พระสิริจะตามไปประตูแห่งพระพรจะเปิดออก การเงินจะไหลมาอย่างง่ายๆถ้าเราทำถูกต้องในน้ำพระทัยของพระเจ้าพระองค์จะเปิดประตูการเงินให้ พระองค์จะเปิดประตูการเงินให้ ไม่ว่าพี่น้องขายทำผมก็ดีพี่น้องที่ขายขนมก็ดีน้องเจี๊ยบครอบครัวคุณอ้วนทำธุรกิจ รับเหมาก็ดีน้องไอซ์ที่ขายอาหารก็ดีพี่น้องไม่ว่าจะเป็นน้องอิ๋วไม่ว่าจะเป็นน้องท็อปทุกคนในห้องนี้ไม่ว่าจะเป็นคุณชานรงค์คุณยงคุณน้อยในห้องนี้เราประกาศว่าทุกคนจะได้รับการอวยพร จะได้รับการอวยพร ครอบครัวพี่ไทยก็จะได้รับการอวยพร ครอบครัวพี่พุทธจะได้รับการอวยพร ครอบครัวพี่วันชัยจะได้รับการอวยพร คุณอุลิศก็จะได้รับการอวยพร ประตูแห่งความยากจนปิดลง ประตูแห่งความยากจนปิดลง ครอบครัวของคุณวันป๋าน้องเจี๊ยบน้องเยาวันนี้ทุกคนพี่น้องรับชมทางบ้านทั้งหมดจะได้รับพร พรเทลงมา พรเทลงมา เพื่อเราจะประกาศว่าพระเจ้าเรายิ่งใหญ่ พระเจ้าเรายิ่งใหญ่ พระเจ้าเรายิ่งใหญ่ ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา โอ้ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา จะไม่มีวันแห้งแล้งอีกต่อไป จะไม่มีคำว่ายากอีกต่อไป ลูกของพระองค์จะมาโบสถ์บอกเรามั่งมี เรามีเพียงพอ เรามีทุกสิ่ง ฮาเลลูยาเพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้าฮาเลลูยา เพื่อพ่อของเราจะชื่นชมยินดี สรรเสริญพระองค์ขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน